ผมเป็นพนักงานบริษัท ซึ่งเป็นคนธรรมดา ธรรมดาคนหนึ่ง ในวันนั้น ผมก็ได้ไปยืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์เหมือนในทุกๆวัน ในขณะนั้นเอง เหมือนฟ้าลิขิตให้ผมได้เจอกับเธอ เธอเป็นคนที่สวยมาก
อุ๊ย
เธอร้องด้วยความตกใจ พอผมหันไปที่เธอ ก็พบว่า กระดาษเอกสารงานของผม ได้ปลิวไปติดที่หน้าของเธอ ผมก็ได้หยิบเอกสารนั้นออก และมองไปที่เอกสาร ของแผ่นนั้น พบว่ามีรอยลิปสติกของเธอติดอยู่ ในจังหวะนั้นเอง เธอก็ทิ้งผมไปขึ้นรถไป ตึ้ง เสียงเอกสารขนาดใหญ่ กระแทกกับโต๊ะของผมอย่างแรง เป็นเอกสารที่หัวหน้ามอบหมายให้ผมทำให้สำเร็จ จากนั้น ผมได้มองไปที่หน้าต่าง ได้พบเธอคนนั้น ยืนอยู่ ที่ตึกตรงข้าม ผมพยายามหาวิธีที่จะทำให้เธอมองมา ผมหันไปเห็นเอกสารกองใหญ่ที่หัวหน้ามอบหมายให้ ผมจึงนำเอกสารนั้นมาพับเป็นจรวด แล้วปาไปหาเธอ แต่ก็ไม่สำเร็จ ผมลองทำอีกหลายๆครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จอยู่ดี จนเหลือเอกสารที่มีรอยลิปสติกของเธอติดอยู่เป็นแผ่นสุดท้าย ผมตัดสินใจปามัน พับมันและปามันออกไป แต่ก็ไม่สำเร็จ เธอเดินออกไปข้างนอกตึก แล้วเธอก็ได้จากผมไปเป็นครั้งที่สอง ผมตัดสินใจเดินออกไปตามเธอ แต่ก็ไม่เจอเธอ แต่ก็ไม่พบเธอ ผมจึงเดินตามจรวดที่มีรอยลิปสติกของเธอไป ซึ่งจรวดทั้งหมดได้ตกไปที่ซอกตึกของหนึ่ง เหมือนลมอะไรบางอย่าง ก็ทำให้จรวดนั้นลอยขึ้นมา และพาผมไปที่ ผมกำลังเดินอยู่ จรวดได้พาผมไปในที่ที่ผมและเธอเจอกันครั้งแรก แต่แล้วก็มีจรวดลำหนึ่งแยกทางออกไป จรวดที่แยกออกไป นั้นได้ไปหาเธอคนคนนั้น แล้วเธอก็วิ่งตามจรวดนั้นมาเรื่อยๆ จนมาถึงป้ายรถเมล์ที่เดิม ที่เราเจอกันครั้งแรก และเราก็ได้เจอกันอีกครั้ง จากนั้นเราทั้งสองคนก็ได้คุยกันเป็นครั้งแรก และเราก็ได้รักกันในที่สุด
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว โอ้เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา ไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า